สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง มากกว่า 28 ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ
วันนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์จะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ
ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ขอออกตัวก่อนว่าการทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกคนที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้เท่านั้น ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน 99% ทุกคนก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกคนที่มีลัคนาสถิตในราศีนี้นั้น ยังมีลักษณะโหงวเฮ้งที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป การสะสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน 99% แล้วก็จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำทำนายที่มีความแม่นยำมากกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากสามารถเจาะจงดวงชะตารายละเอียดเฉพาะรายบุคคลที่มีความแตกต่างกัน ดังที่กล่าวไป เพิ่มมากขึ้นได้นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรณ์พยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน 10 ใบให้กับผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 นะครับ ไพ่ใบที่ 1 ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Three of Pentacles ไพ่ใบที่ 2 The Magician ไพ่ใบที่ 3 The Hermit ไพ่ใบที่ 4 King of Swords ไพ่ใบที่ 5 Seven of Wands ไพ่ใบที่ 6 King of Wands ไพ่ใบที่ 7 Six of Cups ไพ่ใบที่ 8 The Empress ไพ่ใบที่ 9 Queen of Pentacles และไพ่ใบที่ 10 ที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Four of Wands เอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำนายดวงชะตาให้กับ ผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2563 นะครับ เหตุการณ์ในอนาคตก็คือ ตัวคุณจะมีโชคเรื่องงานใหม่เข้ามาให้ทำได้ง่ายนะครับ เช่นไปสมัครงานใหม่ก็ได้งานใหม่ทำ หรืออยากจะหยิบจับธุรกิจใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นฤกษ์ดีนะครับ มีความเจริญก้าวหน้า และ เรื่องเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ อย่างเช่นมีลูกค้าขาประจำเข้ามาอุดหนุน ทำให้เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยก็ว่าได้นะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นอายุมากกว่าคุณ ผิวดำแดงรูปร่างท้วมนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดี และมีผู้ชายเข้ามาอีกคนหนึ่ง อายุมากกว่าตัวคุณเช่นเดียวกัน ผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับ เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับ และจะมีผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นผิวขาวบางนะครับ เข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ตัวคุณก็จะไม่ขาดคนช่วยเหลือนะครับ และยังแสดงว่าตัวคุณอาจจะมีความห่างเหิน กับ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในช่วงเดือนนี้ไปบ้างนะครับ หรือไม่ได้รับการเอาใจเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาใจผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงให้มากขึ้นด้วยในเดือนนี้นะครับ ส่วนผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานให้กับตัวคุณได้จนคุณประสบความสำเร็จเลยนะครับ บุตรหลานบริวารเด็กๆก็จะช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดี ในเวลาเดียวกันและจะมีชีวิตที่ผูกพันเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กๆด้วยนะครับ และเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานที่เป็นผู้หญิง ก็จะกลับมาเจอกันโดยไม่ได้คาดฝันมาก่อนนะครับ เพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือญาติห่างๆที่เป็นผู้หญิง หรือลูกค้าที่เป็นผู้หญิงจะสามารถช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินได้ดีในระดับปานกลางนะครับ และพี่น้องเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชาย ก็จะช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีอีกด้วยนะครับ บางครั้งคุณอาจจะทะเลาะเรื่องจุกจิกบ่อยๆ กับพี่น้องเพื่อนสนิทนะครับ ต้องใจเย็นๆอย่าไปใช้อารมณ์นะครับ การขัดแย้งจะลดน้อยลงไป การงานของคุณในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จในระดับต้นในระดับปานกลาง มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเดือนนี้การเงินจะมั่นคงมีเงินเก็บสะสมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ การงานก็จะมั่นคงก้าวหน้าด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยจะมีคู่แข่งเยอะมากขึ้นเป็นเงาตามตัวก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมพัฒนางานของตนเองให้มีความโดดเด่นอยู่เสมอด้วย คู่แข่งจะได้ตามไม่ทันนะครับ ต่อไปในเรื่องของความรักนะครับทำนายว่า จะมีโชคเรื่องความรักครั้งใหม่เข้ามานะครับ ทำให้ตัวคุณนะคบซ้อนหรือว่าไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเจ้าชู้คบทีละคน คนรักจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ คุณต้องแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมาในเดือนนี้ จึงจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ จะมีผู้ชายผิวดำแดงรูปร่างท้วมอายุมากกว่าคุณเข้ามาชอบคุณได้ง่ายนะครับ เป็นโสดอยู่ไม่ได้หลอกลวงอะไรนะครับ แต่เขาก็เป็นคนที่มีคนมาชอบเยอะด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ดังนั้นคุณก็ต้องเอาใจให้มากกว่าเดิมนะครับ ก็จะแก้ได้ มันพูดมันทักมันแชทมันติดต่อ ก็ทำให้ความสัมพันธ์มีความเจริญก้าวหน้ามันจีบนะครับ ถึงจะได้คนที่คุณปรารถนาหรือต้องการ และ จะมีโชคเรื่องความรักใหม่ๆเข้ามากับ ผู้หญิงผิวขาวอวบได้ง่ายด้วยนะครับ หรือคนรักเก่าหวนกลับมาหาตัวคุณได้ง่าย มีความสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นในเวลาเดียวกัน แต่รักใครในเดือนนี้ก็ต้องคบทีละคนหรือแสดงความรักเดียวใจเดียวออกมานะครับ ไม่งั้นคุณก็จะทะเลาะด้วยเรื่องหึงหวง จากคนรักในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ เพราะคนรักจะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงในเดือนนี้ แล้วก็ ทะเลาะกับตัวคุณบ่อย เพราะฉะนั้นคุณต้อง พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอ การทะเลาะจะลดน้อยลงไป นะครับ สำหรับคนที่มีบุตร คนที่อยากจะมีบุตรนะครับ ก็จะมีบุตรสาวได้ง่ายในเดือนนี้ หรือถ้ามีบุตรอยู่แล้วเนี่ยนะครับ บุตรก็จะเข้ามาใกล้ชิด หรือผูกพันกับตัวคุณมากเป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นควรแต่งกายทันสมัยตลอดเวลา หมั่นพูดติดต่อสื่อสารกับคนรักบ่อยๆ พูดให้มากกว่านี้ เสน่ห์คุณก็จะมากขึ้นอย่างแน่นอน ก็จะสามารถทำให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่มีลัคนา สถิตราศีมังกรประจำเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่ นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้ เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับตัวคุณดีขึ้นในทุกๆเรื่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ